ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับน้องๆวันนี้นะครับน้องพี่ก็จะมาสอนรับชุดก็อตจิฟรีๆนะครับน้องๆฟังไม่ผิดแน่นอนนะครับน้องก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับน้องๆว่าวันนี้นะครับเนาะพี่จะมาสอนรับชุดก็อตจิฟรีๆนะครับที่แบบว่าสามารถรับได้ทุกคนรับได้ยกเซิร์ฟเลยนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของตัวละครฟรีๆด้วยนะครับน้องๆที่แบบว่าทุกคนสามารถรับได้นี่นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆพี่บอกเลยนะครับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นสายฟรีหรือว่าสายเติมนะครับน้องๆไม่พลาดแน่นอนนะครับเนาะเพราะว่ากิจกรรมที่พี่จะมารายงานวันนี้นะครับน้องๆก็คือหมวก F จะกลับมาขายด้วยนะครับเนาะแล้วก็กางเกงปีกนุกนะครับเนาะจะกลับมาด้วยนะครับน้องๆเดี๋ยวพี่จะรายงานเลยละกันนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆแต่ก่อนที่จะไปรับของฟรีๆนะครับเนาะรับชุดก็จิฟรีๆนะครับน้องๆพี่ขอแจกเพชรก่อนเลยละกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้เพชรจากพี่อยากได้ตัวละครจากพี่นะครับน้องๆก็คือเข้ามาดูคลิปนี้แล้วนะครับเนาะกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับน้องๆแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ UID หรือว่าชื่อเฟซตัวเองได้เลยนะครับน้องๆแล้วก็คลิปนี้นะครับเนาะถ้ามีคนดูถึง 15,000 คนดูนะครับน้องๆก็รับไปเลย ในส่วนของบัตรการีน่ามูลค่า 200 บาทกับตัวละครเอลองอีก 1 ตัวนะครับน้องๆแบบนี้เลยนะครับเนาะรับกันได้แบบนี้เลยนะครับน้องๆรับกันได้ง่าย ๆ แบบนี้เลยนะครับมาน้องๆมาเข้ากิจกรรมกันเลยดีกว่านะครับเนาะสำหรับกิจกรรมที่พี่จะมาสอนรับฟรีๆนะครับน้องๆก็คือตอนนี้นะครับเนาะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟอินโดแล้วนะครับน้องๆแล้วก็น่าจะเป็นสัปดาห์หน้านะครับน้องๆที่แบบว่ากำลังจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราเนี่ยนะครับน้องๆก็สายฟรีนะครับเนาะเตรียมรับของฟรีได้เลยนะครับน้องๆก็เป็นทางด้านของชุดก็จิฟรีๆนะครับน้องๆก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็เป็นกิจกรรมตัวนี้เลยนะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะกิจกรรมที่จะมาแจกฟรีๆนะครับน้องๆก็คือวันที่ 24 นะครับน้องๆทุกคนจะได้ตัวละครฟรีๆนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้ตัวละครโมโคนะครับน้องๆตัวละครลิงนะครับเนาะตัวละครเอล็อกนะครับน้องๆในนี้นะครับเนาะมี 27 ตัวให้เลือกนะครับน้องๆก็คือ 1 ID นะครับสามารถเลือกได้ 1 ตัวเท่านั้นนะครับน้องๆแล้วก็สำหรับสายเติมนะครับน้องๆก็คือสำหรับสายเติมนะครับเนาะก็คือแบบว่าหมวก F นะครับน้องๆแล้วก็ชุดนะครับเนาะที่แบบว่าทุกคนอยากได้หรือว่าสายเติมอยากได้นะครับน้องๆก็คือจะกลับมาด้วยนะครับเนาะก็เป็นวันที่ 26 นะครับน้องๆจะกลับมานะครับเนาะก็เป็นปลายเดือนนี้เลยนะครับน้องๆแล้วก็ของฟรีที่ทุกคนจะได้นะครับน้องๆก็คืออันแรกนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของท่าทางนะครับน้องๆก็เป็นท่าทางตัวนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของระเบิดลูกบอลนั่นเองนะครับน้องๆที่แบบว่าทุกคนจะได้ฟรีๆรับได้ยกเซิร์ฟแน่นอนนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของสเก็ตบอร์ดตัวนี้ด้วยนะครับน้องๆที่แบบว่าจะมาแจกฟรีๆนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของกล่องศพตัวนี้ด้วยนะครับน้องๆแล้วก็ยังไม่หมดเท่านั้นนะครับเนาะก็คือยังจะมีทางด้านของชุดผู้หญิงตัวนี้ด้วยนะครับน้องๆที่มาแจกฟรีๆนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของชุดก๊อตจิสีเขียวนะครับน้องๆที่แบบว่ามาแจกฟรีๆนะครับเนาะรับได้ยกเซิร์ฟด้วยนะครับน้องๆที่สำคัญนี่นะครับน้องๆเดี๋ยวพี่เข้าให้ดูเลยแล้วกันนะครับเนาะ ว่ารับได้ยกเซิร์ฟจริงๆนะครับน้องๆสำหรับชุดก็อตจินะครับเนาะก็เป็นชุดก็อตจิสีเขียวเลยนะครับน้องๆก็เป็นกิจกรรมตัวนี้เลยนะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะที่แบบว่าจะมาแจกฟรีๆนะครับน้องๆเป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะสำหรับชุดก็อตจินะครับน้องๆแต่เสียดายไปนิดนึงนะครับเนาะก็คือแบบว่าเราไม่ได้ได้ถาวรนะครับน้องๆก็คือเราได้แค่ 3 วันเท่านั้นนะครับเนาะแล้วก็ชุดในนี้นะครับน้องๆก็คือเป็นชุดฟรีทั้งหมดเลยนะครับน้องๆแต่แจก 3 วันหา 7 วันเท่านั้นนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆก็คือล็อกอินเข้ามาก็รับได้เลยนะครับแต่ละวันจะเปลี่ยนชุดไปเรื่อยๆนี่นะครับน้องๆก็คือจะมาแจกให้เราเศร้า3วันนั่นเองนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็รอได้เลยสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากลองใส่ชุดก็จินะครับเนาะอยากลองใส่กางเกงปีกนุกบ้างนะครับน้องๆอยากลองใส่หมวก F บ้างนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆ3วันนะครับเนาะมันจะให้ทดลองนะครับน้องๆก็คือเราสามารถรับได้3วันเท่านั้นนะครับน้องๆกิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะจะอัปเดตมานะครับน้องๆก็คือวันที่26นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆแต่ตอนนี้นะครับเนาะอัปเดตเข้าเซิร์ฟอินโดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าเล่นเซิร์ฟอินโดนะครับน้องๆก็ดีใจด้วยนะครับน้องก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆเพราะว่าวันนี้นะครับเนาะอัปเดตเข้ามาแล้วนะครับน้องๆแต่เซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับก็อดใจรออีกนิดนึงนะครับน้องๆก็คือวันที่ 26 ปลายเดือนนี้นะครับน้องๆก็น่าจะอัปเดตเข้ามาแล้วนะครับน้องๆแล้วก็กิจกรรมนะครับน้องๆก็คือยังไม่หมดเท่านั้นนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้ชุดฟรีๆนะครับน้องๆกิจกรรมตัวนี้นะครับน้องจะมีโทเค็นตัวใหม่นะครับน้องๆที่แบบว่าให้เราเก็บไว้เองนะครับน้องก็เป็นโทเค็นตัวนี้เลยนะครับน้องๆก็เป็นสีแดงแบบนี้เลยนะครับน้องก็คล้ายๆผนึกคริสตัลเลยนะครับน้องที่แบบว่าทุกวันนะครับเนาะเราสามารถรับได้นะครับน้องๆก็ล็อกอินเข้ามานะครับเนาะ1วัน2วันหา7วันนะครับน้องๆก็รับตามนี้เลยนะครับเนาะแล้วต้องมีคนถามพี่แน่นอนนะครับเนาะว่าโทเค็นตัวนี้นะครับเนาะสามารถแลกอะไรได้บ้างนะครับเนาะแลก skin ปืนได้หรือเปล่าแลกชุดได้หรือเปล่านะครับน้องพี่ขอตอบตรงนี้เลยนะครับเนาะสำหรับเรื่อง skin ปืนนะครับน้องๆก็คือแลกไม่ได้แน่นอนนะครับเนาะแต่ถามว่าไปแลกชุดได้หรือเปล่านะครับน้องๆก็คือสามารถแลกชุดได้นะครับน้องๆแล้วก็พี่บอกเลยนะครับเนาะก็เป็นชุด rare ด้วยนะครับน้องๆเดี๋ยวพี่จะเล่นให้ดูเลยนะครับเนาะพี่ขอรับในส่วนตรงนี้ก่อนนะครับน้องๆก็คือวันนี้นะครับเนาะได้อัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟอินโดแล้วนะครับน้องๆแล้วก็พี่นะครับเนาะก็ได้รับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับน้องๆเดี๋ยวพี่จะเล่นให้ดูเลยละกันนะครับเนาะว่ามีชุดตัวไหนบ้างนะครับเนาะสวยแค่ไหนนะครับน้องๆเราก็สามารถรับได้ยังไงนะครับเนาะสำหรับชุดตัวนี้นะครับน้องๆก็คือไม่สามารถทำอะไรได้นะครับน้องๆนอกจากโทเค็นตัวนี้นะครับเนาะถึงจะเล่นได้นั่นเองนะครับน้องๆก็คือถ้าจะใช้เหรียญก็ย่อหรือว่าใช้อะไรนะครับน้องๆก็คือไม่ได้แน่นอนนะครับเนาะก็คือแบบว่าต้องได้ใช้โทเค็นตัวนี้เท่านั้นนะครับน้องๆเพื่อไปสุ่มเอาชุดนั่นเองนะครับเนาะกิจกรรมตัวนี้นะครับน้องๆพี่ขออธิบายนะครับเนาะก็คือมันจะไม่ให้แลกนะครับเนาะมันจะเป็นการสุ่มนั่นเองนะครับน้องๆก็คือแบบว่าเข้ามาในตู้ Lucky Royale นะครับเนาะแล้วก็เป็นโทเค็นตัวนี้นะครับน้องๆที่แบบว่าเราจะได้เอาไปสุ่มใน Lucky Royale นั่นเองนะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับน้องๆมันก็เป็นตู้แบบนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าเป็นชุดตัวนี้เลยนะครับน้องๆที่ทุกคนจะได้ฟรีๆนะครับเนาะสะสมโทเค็นตัวนี้แล้วนะครับน้องๆเราก็มาสุ่มแบบนี้ได้เลยนะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะพี่สุ่มให้ดูแบบนี้เลยนะครับน้องๆได้เลยหรือเปล่านะครับเนาะโอ้โหได้กางเกงมานะครับน้องๆก็คือ พี่ได้กางเกงตัวนี้มานะครับเนาะก็คุ้มแล้วนะครับน้องๆก็คือโทเค็นตัวนี้นะครับเนาะเราได้ฟรีๆด้วยนะครับน้องๆแถมยังสามารถสุ่มชุดได้ด้วยนะครับเนาะนี่เลยนะครับน้องๆก็สามารถโอ้โหได้กางเกงอีกแล้วนะครับน้องๆก็ออกง่ายเกินนะครับเนาะกางเกงตัวนี้นะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะสามารถมาสุ่มได้แบบนี้เลยนะครับน้องๆนี่เลยนะครับก็สุดจัดๆเลยนะครับน้องๆก็ถือว่าหลายๆคนนะครับเนาะก็คงอยากได้แน่นอนนะครับน้องๆเพราะว่าโทเค็นตัวนี้นะครับเนาะสามารถสุ่มชุดได้นั่นเองนะครับน้องๆก็เป็นกิจกรรมในรูปแบบใหม่เลยนะครับเนาะที่แบบว่าไม่เคยมีมาก่อนเลยนะครับน้องๆก็จะประมาณเลยนะครับเนาะเราก็มาดูทางด้านของกิจกรรมสายเติมกันบ้างหรือว่าคนที่มีเพชรกันบ้างนะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะกิจกรรมสัตว์เลี้ยงเลยนะครับน้องๆก็คือกิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะจะรวมสัตว์เลี้ยงเลยนะครับน้องๆก็คือสุ่มแค่199เพชรเท่านั้นนะครับเนาะปกติก็199เพชรนะครับน้องๆแต่อันนี้นะครับเนาะเพิ่มความสนุกเข้าไปนะครับน้องๆนี่เลยนะครับน้องๆก็คือแบบว่าเราสามารถสุ่มได้ในราคา199ก็เท่ากับว่าเราซื้อเอาก็ได้นะครับน้องๆแต่ไม่สนุกเท่ามาสุ่มแบบนี้นะครับน้องๆก็คือนี่นะครับน้องมาสุ่มแบบนี้นะครับน้องๆมันก็มีลุ้นด้วยนะครับน้องก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆมาลุ้นกันนะครับเนาะว่าพี่จะได้ตัวอะไรนะครับน้องๆก็จะประมาณเลยนะครับเดี๋ยวพี่จะเอาตัวนึงนะครับเนาะเพราะว่าเพชรพี่ตอนนี้มี300กว่าเพชรนะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะเราสามารถแบนออกได้นะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าไม่อยากได้ตัวไหนนะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะไปเลยนะครับน้องๆ199เพชรนะครับได้เลยหรือเปล่าไม่ใช่ได้เลยสิได้อยู่แล้วนะครับน้องๆก็คือโอ้โหได้เป็นตัวนี้มานะครับน้องๆก็คือตัวนี้นะครับเนาะไม่มีขายด้วยนะครับน้องๆนี่เลยนะครับน้องๆก็สุดจัดๆเลยนะครับเนาะพี่ได้ตัวนี้มานะครับน้องๆก็คุ้มแล้วนะครับเนาะก็เป็นกิจกรรมตัวนี้เลยนะครับน้องๆที่แบบว่ากำลังจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราเนี่ยนะครับน้องๆก็เป็นไงบ้างครับน้องๆสำหรับวันนี้นะครับเนาะกิจกรรมที่กำลังจะอัปเดตเข้ามานะครับน้องๆก็มีทั้งของฟรีๆนะครับเนาะสามารถรับชุดก็จีได้ฟรีๆนะครับน้องๆเราก็สามารถรับกางเกงปีกนกได้ฟรีๆด้วยนะครับน้องๆแต่ละวันนะครับเนาะจะผัดกันไปคล้ายๆกิจกรรมปัจจุบันเลยนะครับน้องๆก็คือแต่ละวันจะผัด skin ปืนนะครับเนาะแต่กิจกรรมข้างหน้านะครับน้องๆก็คือจะมีชุดมาแจกให้ใส่ฟรีๆนะครับเนาะแต่ละวันนะครับน้องๆจะผัดกันไปเรื่อยๆนี่เองนะครับน้องๆก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆก็ไม่งงกันนะครับเนาะเพราะว่ามันจะมีรูปแบบใหม่เข้ามาบ้างนะครับเนาะก็คือแบบว่าเกมเราจะน่าเบื่อเกินไปนะครับเนาะถ้าเป็นแบบเดิมๆนะครับน้องๆก็จะประมาณเลยนะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของตู้สุ่มสัตว์เลี้ยงนะครับน้องๆที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาใหม่ด้วยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากลองสุ่มอยากสุ่มนะครับน้องๆก็รอนิดนึงนะครับน้องวันที่ 26 ปลายเดือนนี้นะครับน้องๆก็น่าจะอัปเดตเข้ามาทั้งหมดแล้วนะครับน้องสำหรับกิจกรรมของฟรีหรือว่าของเติมนั่นเองนะครับน้องๆก็เป็นไงบ้างครับน้องๆสำหรับวันนี้นะครับน้องคลิปของพี่ก็ได้จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่เข้ามาดูคลิปพี่แล้วนะครับเนาะชอบใจนะครับน้องๆก็คือปุ่มไลค์ปุ่มแชร์อยู่ใต้วิดีโอเลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากกดไลค์กดแชร์นะครับปุ่มไลค์ปุ่มแชร์อยู่ใต้วิดีโอเลยแล้วก็ สำหรับคนไหนที่แบบว่าอยากสนับสนุนพี่นะครับน้องๆก็คือไม่ต้องเสียตังค์สักบาทนะครับเนาะไม่ต้องเสีย donate มาเลยก็ได้นะครับน้องๆก็คือเข้ามาดูคลิปพี่ให้จบแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะเท่านี้นะครับน้องๆก็เป็นการสนับสนุนพี่เต็มที่แล้วนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากสนับสนุนพี่นั่นเองนะครับเนาะแล้วก็ถ้าคลิปนี้นะครับน้องๆถ้ามีคนดูเยอะนะครับเนาะคลิปนี้พี่ก็มีแจกของด้วยนะครับก็ตามที่พี่บอกเลยนะครับเนาะก็จะมีทางด้านของบัตรการีน่าหรือว่าเพชรนะครับน้องๆเราก็จะมีทางด้านของตัวละคร1ตัวนะครับเนาะก็ถือว่าหลายๆคนก็คงอยากได้นะครับน้องๆสำหรับวันนี้พี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับเนาะพี่ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับน้องๆไว้เจอกันใหม่คลิปตอนเย็นละกันนะครับเนาะว่าจะเป็นคลิปอะไรยังไงนะครับน้องๆสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบาย